ครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมานั่งอยู่ริมทางนะครับ วันนี้ว่าจะมากิน ข้าวร้านประจำที่กิน บ่อยๆนะครับ ร้านแกจะขาย อ่า เนี่ยนะครับร้านแกจะขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระข้าวมันไก่ข้าวขาหมูนะครับวันนี้กะว่าจะมากินข้าวขาหมูแต่หมดซะแล้ว ตอนนี้ยังเพิ่งจะ หกโมงครึ่งเองนะครับหมดเร็วมาก นะครับก็เลยสั่งข้าวมันไก่ไป นะครับแทนก็ อร่อยครับ ร้านนี้ตั้งอยู่บริเวณติดกับ สำนักงานขนส่งแห่งที่สองของจังหวัดอุดรนะครับหรือทางโซนรังสีนานะครับถ้าคนอุดรน่าจะรู้จักนะครับ อยู่ติดกับถนนเลยนะครับ เป็นร้านประจำครับกินบ่อยๆนะครับ แล้วก็หมดเร็วมาก ขายผมว่าไม่น่าจะถึงสามชั่วโมงน่าจะหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่แวะเวียนผ่านไปมาลองแวะกินดูได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้รออาหารก่อน ตอนนี้มาถ่ายดู ตอนนี้มาถ่ายดูบรรยากาศร้านนะครับ ได้เมนูใหม่ละได้ขาหมูเหมือนเดิมละแม่ค้าบอกว่า เหลืออยู่นะผมได้กินขาหมูละ ปกติปิดกี่ทุ่มนะครับ ของหมด
เออสามทุ่มจ้า
ผมว่าไม่เกินสามทุ่มอ่ะเนาะ
จ้า
มากินยามไหนไม่เกินนี้
<laughs>
เปิดสี่โมงเย็นใช่ไหมครับ
เปิดจ้าสี่โมงเย็นจ้า
ใช่ขายจริงๆไม่ถึงสี่ชั่วโมงมั้ง
ประมาณจ้า
สามชั่วโมงก็หมด ใครผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมแวะมาชิมนะครับอยู่ข้าง อ่าขนส่ง อุดรแห่งที่สองร้านประจำผมนี่แหละ มีคนละครึ่งด้วย รวมเป๋าตังค์ด้วยใช่ไหมไอ้รวมเราชนะด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
รวมค่ะ
ผมกินตั้งแต่ลูกเล็กๆจนโตอ่ะ <laughs> ลูกลูกพี่แกตั้งเล็กจนโตอ่ะ ด้านนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ครับได้ ขาหมูละ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้กินขาหมู เดี๋ยวนั่งรออยู่ที่โต๊ะครับ เดี๋ยว ได้มาแล้วแม่ค้ามันเสิร์ฟข้าวขาหมู ของผมนะครับแหมนึกว่าจะไม่ได้กินซะแล้วนะครับเมื่อกี้สั่งข้าวมันไก่ไปแต่ก็ยังได้อยู่นะครับ นี่แหละครับนั่งกิน ริม ถนนบรรยากาศชิวๆนะครับ กับข้าวขาหมูร้อนๆนัวๆซูมใกล้ๆดูสิหนัง อันนี้น้ำจิ้มนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ ชอบข้าวขาหมู น่าจะถูกใจนะครับ เห็นหรือเปล่าครับขออภัยด้วย วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ไม่เห็นอาหารเลยเห็นแต่หน้าคน อ่า นี่นะครับข้าวขาหมู มากินกันครับสำหรับ ข้าวเย็นวันนี้ นี่ครับ ขออภัยด้วยไม่เห็น ตักเนื้อหมูให้ดู ข้าว นี่อันนี้ขาหมูหนังล้วนๆ อร่อยมากครับ มาทานได้นะครับใครที่มา จังหวัดอุดร นะครับอยู่เส้นตลาดรังสีนานะครับ ขับออกมาจากตัวเมืองรังสีนานี่อยู่ทางเส้นออกมาจะมาจะมาจังหวัดหนองคาย นะครับ เลยตลาดบ้านห้วยมา อยู่ติดกับ สำนักงานขนส่งนะครับ อยู่รั้วอยู่ริมข้างทางเลย ติดกันเลยนะครับ เห็นแม่ค้าบอกว่าขายสี่โมงเย็นนะครับ ไม่เกินสามทุ่มหมดนะครับ ไม่เกินสองทุ่มก็หมดแล้วบางวันผมมากินทุ่มครึ่งยังหมดละสำหรับข้าวขาหมูนะแกจะขายดีมากสำหรับข้าวขาหมู ส่วนข้าวมันไก่แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็ใช้ได้ครับ อร่อย ราคาถูกได้เยอะด้วยนะครับ เรียบร้อยครับหมดไปแล้วครับสำหรับข้าวขาหมู นะครับริมทางที่สุดยอดครับอร่อย เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบนะครับ ข้าวขาหมูเป็นเมนูโปรดก็ อย่าลืมมา แวะชิมได้นะครับอยู่ ย้ำอีกทีอยู่ติดกับขนส่ง อุดรธานีรังสีนานะครับทางออก จังหวัดหนองคายนะครับขาย ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสามทุ่มโดยประมาณนะครับ มาช้าก็อาจจะได้อดกินข้าวขาหมูนะครับ มากๆวันนี้ เรียบร้อยครับสำหรับมื้อนี้อิ่ม ถูกใจอร่อย นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงบรรยากาศดีด้วยนะครับ อยู่ริมถนนสำหรับข้าวขาหมูนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ story' นายตี๋ สี่ ตา วันนี้พามากินครับ วันหลังเดี๋ยวก็จะพาไปเที่ยวไปกินสลับกันไปเนาะ วันนี้ไปแล้วครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วนะครับ อิ่มแล้วหนังตาเริ่มหย่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ